บ้านใครเจอปัญหายุงเยอะๆนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องดักยุงช่วยได้ครับ ดักไว้เพียงแค่1คืนนะครับ เราก็จะได้ยุงเข้ามาตายเต็มแบบนี้เลยครับ นี่เลยนะครับ ก็จัดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะเป็นที่ดักยุงนะครับ ตรงนี้แกะออกได้สำหรับ เวลายุงตกไปจะอยู่ในนี้นะครับ ก็สายตรงนี้นะครับจะเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์นะครับ หรือว่าเสียบเข้ากับ power bank นะครับ หรือว่าเสียบเข้ากับตูดคอมได้เลยครับ ตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะไปทดลองดัก ทิ้งไว้1คืนนะครับ โดยผมจะเสียบกับหัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ไว้นะครับ ก็กินไฟน้อยนะครับผม ก็จะเสียบไว้เลยทั้งคืนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเสียบไฟนะครับ ก็จะมีไฟติดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีพัดลมอยู่ด้านในนะครับ พัดลมตัวนี้จะ เป็นพัดลมดูดนะครับผม เวลายุงมันมาใกล้มาเล่นไฟตรงนี้นะครับ พัดลมจะดูดยุงลงไปนะครับ แล้วก็ไปตกตายอยู่ด้านล่างนะครับ มันไม่สามารถที่จะออกมาได้นะครับผมก็จะดักทิ้งไว้ตรงนี้เลยครับ1คืนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมารอดูผลงานพรุ่งนี้เช้าอีกทีนึงครับ ขณะนี้ก็เช้าแล้วนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมดัก ที่ดักยุงไว้ด้านนอกบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองนะครับ ลองดูที่ว่าที่รกๆแบบนี้นะครับ ยุงจะเข้าไปเยอะขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการแกะชมกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็ดักยุงได้เยอะพอสมควรนะครับ ผมสำหรับการดักไว้คืนหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเกือบราวๆ20 ตัวได้นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับที่ดักยุงอันนี้นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ก็สามารถ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับบ้านใครที่มี ลูกน้อยนะครับ หรือว่าบ้านใครที่มียุงเยอะนะครับ ก็สามารถเอาไปดัก แบบนี้นะครับ ได้เลยนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ผ่านครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ